สบายดีท่านผู้ชม วันนี้เฮาสิมาถ่ายคลิปกันเนาะน้องอาก้อย ตอนนี้เรานอนบ่ทันตื่นเนาะ สิมาแกล้งหน่อไม้มามามาเบิ่งดู <laughs> มาเบิ่งแกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้กันนี่กำลังต้มเนาะท่านผู้ชม มากำลังต้มเด้อพี่น้อง หน่อไม้ก็หาบ่ไกลบ่ไกลนี่ก็มันเนาะ อยู่ใกล้ๆเองอยู่ในบ้านเฮานี่บ้านนี้เนาะ เออ หาอาก้อยกับอาก้อยนอนมาตื่นเนาะอายมาถ่ายก่อนอยู่เถียงหน้านี่แหละ
สบายดีเด้อเด้
ไว้ดิ
เออบอกไปหำ ตอนนี้ตอนนี้ช่องยังเป็นช่องของอาก้อยอยู่
อันนี้ก็อยู่ทงอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
นี่แกะหน้าไหม
เออ สิตั้มมันอะไรเนาะ
กูว่าช่วยเฮ็ดชิ้นจุ่มกินดีกว่าจะ
ตั้มจะนั่งแล้วเนาะขั้นตอนแกงมาใหม่ของอยู่บ้านเฮาบ้านนอกเนาะ ตั้มมาบ่จะนั่งนี่
ตาม
<laughs> คือบ่ยองเอา
ยังบ่แซ่บ
อ๋อ มาตำยานางกันเนาะตำอันใส่
ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้
ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้
อืม
คนตำนี่ก็บ่แม่นผู้อื่นคือไก่เอาผาบ้ายเพิ่นเฮ้ย
สบายดี
เออแม่ข้าพระเจ้าเอง
แมน
เฮ็ดกินมันนี่ตำลงไป
อันนี้ก็สิตำเนาะธรรมดายะนางหายี่เอาก็ได้ได้เพิ่นว่าว่ายองยะนางเนาะภาษาบ้านๆหาว่ายองยะนาง
อ่าอ่า แม่น
แต่นี่ ยะนางมันน้อยหาน้ำมันนี้ก็เลยตำ
อืม
ใส่กับข้าวเบื่อเลย
คือสิแซ่บ
อืม
คือ
แซ่บได้กินหลายคนกินอยู่เที่ยงไห้เที่ยงนา
กินกับประมาณจักคน
หาเด้เอาเงินให้อ่ะ
อ่าเอากระเป๋ามา อยู่ทางหลังกะเฮ็ดสวนเนาะ อยู่บ้านเฮาเอง อ่ะ
ใช่ปลาแดกปลาดาไปนัวไปนัว
เฮามาเบิ่งเนาะเฮาสิแกงหน่อไม้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ สิแกงหน่อไม้แล้ว
โอ้โหอันนี้มาเบิ่งดูของต่ำนี่ เบิ่งดูนี่
สิแกงหน่อไม้แล้ว คนแกล้งกับบ่แมนคนอื่นคนไกลเมียขน่อยนี่แหละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหาในมาจบนี่หมอได้ก็ได้ได้ของนะ เออมีโกวิบากใครบ่เคยนะ
ป้า
อืม
ทอขเบื่อนก็จะมันไม่ที่แส นี่แช่ปลาแดกอันนี้ได้ที่มาแกง
อย่าพาอย่าพา
เฮาสิแกงหน่อไม้เนาะ เฮาสิออกไปปรุงอยู่ทางนอกเนาะ อ๋อเย็นน้ำมันออกก่อนเย็นน้ำมันออก เป็นนั่นคือว่าเย็นน้ำมันออกเฮ้ย
น้ำคมน้ำคมมันก็ต้องยินเอาก่อน
อ๋อน้ำคมมันเนาะ
ลี
แบบนี้ เบิ่งเอาเด้อแกงหน่อไม้อยู่
บ้านบ้านบ้านนา
อยู่คนบ้านนอกนี่เด้อเบิ่งเอาเด้อ
คนบ้านนอกบ้านนาอ่ะ น้ำมัน นางเนา
สวัสดี
สันเดย์มาเฮ็ดหยังมื้อนี่
มากินแกงหน่อไม้
กินแกงน้ำใหม่มาพี่นะ
อ๋อออกมากินอยู่ไส
อยู่ทุ่งนาคือเก่า
อ๋อสันเดย์ออกมากินอยู่ทุ่งนาเด้อ อันนี้ก็สวนปลูกผักเนาะ ลงไปกับแม่น้ำลำเซ เซสังซอยบ้านมีหน่อยเฮา มาเบิ่งขั้นตอนการแกงมาใหม่เลยเนาะ ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใด
วานผักสลัดแล้วก็คนที่โต๊ะห้าม
ใส่ข้าวเบื่ออะไรเฮ็ดได้เนาะบัดนี้เนาะ
ผักบัวเก็บปะจะได้ขนาดนี้
ไปเสียเอเด้อ ไปสิวาน
มันได้ผักบัวกระสอบอันนี้หนึ่งคน
ชอบก็ได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
เอาแล้ว ผักบัวเองขนาดอันนี้
โอ้ บุเลย
เอาก็ต้องได้นี่ได้มันหมดเลยฮะ
มาเบิ่งเซฟแกงมาใหม่
อืม ใส่น้ำ แล้วก็ใส่แป้งนัว แป้งนัวใส่ลายแสบลาย
เออ
ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง
เออ แจ๋ว
ใส่ปลาแดกเนาะ
อืมปลาแดกนี่
ปลาแดก ยาปลาแดกตัวนี้บ่แสบจะว่าฮะ ใส่ปลาแดกเนาะ
ใส่ลงไป
อืมใส่ลายแสบลายใส่น้อยแสบน้อย
แอน ก็ออกคลิปพอดีเอ๊ะเอ๊ะคลิปที่สามเนาะ
มา
ตอนนี้กำลังสิปล่อยคลิปที่สาม
นี่เอามาตั้งไฟจ้ะ
ใส่ไฟเลย
อยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าคือเก่า
สุมไฟขึ้นมันนี่ ประมาณจากนาทีจังแล้วนี่
แล้วจังนั้นก็แล้วแล้วนี่ อยู่หาอยู่หน้าเนาะของก็บ่อยากครบแน่ แกงแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์บ่มีหยังใส่ แกงแล้วเราก็สิมากินข้าวเที่ยงพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง
อืม
มันมีเครื่องปรุงให้ได้นี่สิกินแล้วสิกินได้อีก
รอให้มันเดือดก่อนเนาะพี่น้อง
เพราะว่าก็เต้าแก๊ส อืมจะต้องปลาแดกมาพบก่อนจะต้องจะอีกปลาแดก
คือเห็ดเฟืองเนาะเห็ดเฟืองบ้านนอกบ้านนาเห็ดเฟืองกองเฟืองสดๆบ่ได้มีหัวเสือบ่ได้มีหัวหยังเด้อ เห็ดฟางธรรมชาติเนี่ยเห็ดฟางไม่ใช่เห็ดฟางหัวเชื้อนะ
ยัง
เนี่ยเห็ดฟาง
ว่าจะวิอันนี้แหละมันไปตกมาเจ็บอะไรเกี่ยวแล้ว
สดๆเลยจ้าเอามาใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆเห็ดเฟืองอยู่ไฮอยู่หน้าเด้อพี่น้อง
งอมแงมมากองมา
มันดำๆดำ
เอาปลาแดกเข้าไปอีก เพิ่นว่าแกงหน่อไม้บ่พอปลาแดกว่ะ อู้เมียผู้ไปเฮ็ดนี่ก็ คือสิแซ่บอีหลี
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าเนาะ
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ต้องกันเข้าไป เอาแบบเข้มข้นเลย อืมตคือสิแสบเว้ย คนกันเข้าไป เอาสิตักแกงใหม่ออกไปกินเลยเนาะมันนี้เนาะ แกงแล้วแล้ว
แกงเป็นที่เรียบร้อยติ
อืมนี่คนแกงกับบ่แม่นคนอื่นคนไกล ใส่เลยใส่กระโตกแน่
กินหลายๆคนมันจังแสบ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเอา
อ้าว อ้าว
กินอยู่เที่ยงหายเที่ยงหน้าเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้แบบบ้านๆเฮาได้อันนี้ฮะ แบบบ้านนอกบ้านหน้า
แบะ
บ่มีฮอตสินหมู
กินใต้กินเมื่อยแล้วข้าวในสิได้ หัวกระมัดอยู่เลยเลย
มาเรื่อยๆก็มัดอีกแล้วว่ะ
ให้มันกินหัวแล้วก็จัง
มันมาจากทางพุ่นละ
กินบำลัง
แล้วเขาจะ
หาภาษา
อันนั้นเขายังไม่ได้หุ้งเขาจะเอาบอก สบายดี
ภาษาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
อืมเจ้ากับพี่
ภาษาเป็นหยัง
โควิด
อะฮะ
เจอประเด็ก
โควิด
กิน
โควิดมา
กินน้ำกันหลายคนมันจังแสบ
มามามา
สมาชิกเฮาก็หลายกินแกงหน่อไม้มื้อนี้มามามาครับกินเลย
มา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 
ขึ้นเลยขึ้นเลย
หากระชิหุงบ่
ไม่กันกิน
อยู่เถียงนาหน่อยเฮาขึ้นไปเฮ้ย
มามาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปขึ้น
กินกินกิน
เที่ยงหาเที่ยงหน้าเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะอ่ะกินแล้วแล้วก็ลงเกี่ยวข้าวอ่ะ
เออ แมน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 
แม่แม่กระปุกใส่นะแม่ในจาน
เอาอยู่เฮือนเฮาพุ่นเลย
อาก้อยหากระตื่นเนาะอาก้อยก็มากินแกงหน่อไม้น้ำ
เองได้บ่อันนั้นบ่อีก
สบายดีเพิ่งอาก้อย
เฮานี่แหละ อ่า
ตอนทาง
กินค่ะอยู่หาอยู่หน้าหมูดอง
ลูกตัวเสือยังนำคิงบ่แต่
แม่นกแม่นก
น้ำทิ้ง
นำคิง
มาเด้อ
มาเด้อ เอฟ ซี กินมันหลงกิน
แซ่บบ่
แซ่บ แกงเองกินเองนักเลง
โอ
แซ่บ
้แซ่บคักอีหลี
ครับครับใส่แต่เฮ็ด
ภาษากินลองมาดู
บ่มีสินูเนาะ
เอ็ดเพื่องธรรมศาสตร์เด้อพี่น้อง
อ่าบัดจะเป็นที่ตกเตียงนะ อันนี้มันกินบ่ขอนี่
บ่เว้าใจมึงเป็นโควิดบ่
เป็นโควิด
เรื่องเรื่องหนังเลย
ห้องมึงคือแหบ
แม่นแหละ เตรียมโลก
จนบริหารมันไปทางใดมันมันไปแพ้แถวในบ้านพุ่นเลย
โอ้แซ่บอีหลีเนาะ
มัดแล้วจะจังดมลูกอันนี้จะช่วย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 
เมื่อเลยจังสิได้ไป
เออตัว
ติ๊บ
ติ๊บเนี่ยไปเอา
เอาให้เด้อหัวกบกินหลายคนแซ่บไปเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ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 
พี่น้องป้องป้ายพร้อมหน้าพร้อมตา
มืด
กูไปทายผมมันแจกกลับมา
ทำลำบาก
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินข้าวสัก
รถจักรก็จะจู้ๆนี่ไปจะขี่รถถีบตัวนี้ก็
เอารถเต็งกันดิ
ให้ยาเบิ่งเด้อ
พึ่ง
หญ้ามันก็ยังติดตามตัวอยู่ใส่หญ้า
บ่
โอ้ย
ติดตามและยาสู้
เออ
ติดตามเพิ่งอาโก้ย
เอาทายอันนี้ลานเรานะ
โก
ใช้อโศกอันนี้ส่องอันส่องสำห้อง ส่องหัวหน้าหลาน
มา
บ่ ส่องดังเด้
ถ่ายน้ำถ่าย
เออ
อืม
ให้พอกินนี่เออแม่ก็กิน
เพิ่งอาก้อยแห่งกา
นี่
อายเจ้
แล้ว
ข้าวหาข้าวก็บ่มี
มาคือเขาบ่เขาเบิด
น้ำถ่ายถ่าย
อะไรเอามันหมดนะกว่านี่ฮะ
อ้าว
เนี่ย
นี่น้ำมัน
คน
คือเขาแม่
มือจุเต็งอันมือจุเต็งอันนะผัดข้าวผัดมือ
โอ้ คักนะทุกคน
บ่มีผู้มากิน
แซ่บพักพี่น้องเอ้ย
นี่ เบิ้งนี่
เอาจะเอาแกงมาใหม่มันนี่เนาะ
หาคนมากินก็บ่มี
แซ่บพัก
แน่น่ะก็เอากบเอาไปเลี้ยงควายปะ
แซ่บเลือเสือแหละนะ
แล้วบ่มีผู้มาเคย
แซ่บพักเหงามาเลย อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
อามานี่แกงใหม่นางมาเถอะ
กินข้าวสามัคคี
อยู่บ้านเฮาก็
ว่าชิบลงมาอะไร
บ่มีหยังเวียกเฮ็ดเนาะเฮาก็บ่มีเวียกเฮ็ด
เราบ่มีเงินซื้อกระเปียกเป็นขอใจเลย
ซื้อแล้วแม่สิมาเห็ด
เมื่อกระเปียกสวยสิพันนะอยู่โคซันบ่มีเงินซื้อมันก็เลยลงมากินข้าวอยู่พี่
เอ อ เมื่อวานนี่ฮันได้ สิบพันยังกินไปจบเครื่องมอได้เนาะ
แม่นเลยสื่อสิพันนะไปกินหลายคน
ข้าว บ่ข้าวข้าวข้าวเจ้าเด้
ถามอาเพิงดู เป็นยังไงคือว่าตื่นสายเลย
ถึงได้คือว่าตื่นชายค่ะเลย
เกี่ยวเนาะ บ่เกี่ยว
บุเกียวซัง
ไปใช้มาเมื่อคืนเหรอดู
คน
ไปใช้มาเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ออกงานอีเวนต์
ไปหาผู้สาวเลยเนาะวัยรุ่น
ไปหลุดบ่แมนบ่นะ
เมื่อไรแกงมาใหม่ฮะตั้งไว้ไหม
ว่าไป ว่าไปเรื่อยๆครับ
ขาเข่าบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เอามัดพี่น้องเอ้ย
ป้าแกมันนี่หาลูกลานละมาคบ
อืม
ลูกลามาคบลานละมาคบเราจะมากินข้าวแสบเบิ้งกูยังไม่เศร้า กินข้าว
กินไหม
เราพอได้กินข้าวเช้า
ลำเหยียบเข่า
เข่ามัดพี่น้องเอ้ยถ้าน้องน้องกำลังไปเอาเข่ามา
เบรกก่อนติ
ลูกก็หิวเข่านี่ ไอ้แม่มันกักมันสาวก็หิวเข่าบัดนี้
ชูก็เมื่อ ชูก็เมื่อชื่อก็หัวกบในขี่รถ
นี่บ่แม่นอัวกบอ่ะ
แม่ไหนนี่อัวมันสวรรค์ไหน
บัว
อัวเครื่องหรือยังไง
บัวเครื่องอันนี้แต่ทำจมหอมหัวจิตไข่
นี่อับจิต
ตะไล เดี๋ยวละ ชม
สี
ไป
ลายไปแล้ว
เจ็ดไปหาอ้าวคน อ๋อตั้งเพชรเนาะ
อย่าได้
มันคือบ่คือกันว่ะ
ไปเช่าแกงหน่อไม้เนี่ย
มาทุกคนแกงน้ำใหม่
เป็นเต็งเนื้อเต็งตีอันนี้จ้ะ จะมาผัก
ให้เออก่อนนะ
อืม
พวก
นั่น
เอามากินกับข้าวเจ้ากินมันอิ่ม
ไม่ปั่นไปดิ
อาหารมันเข่าเลย
ปั่นให้คิงนี่เอามาคิงเขาปั่นให้นายป่าก็ดี
อิ่มแล้วลงแล้ว
อิ่มแล้ว
กินนะบ่เบาอิ่มนะกิง
อิ่มแล้วก็ลงกิน
เป็นนางหยากนี่
ความหมายว่าทิ้งลง
กินแล้วนะกิง
นี่มานี่มานี่
ให้แล้วอยู่ถึงพู
นี่กูเศร้าเลย
เศร้าแล้วบ่ลูก
ให้มันกินก่อนเอาแต่นใจ
เอ้ามึงว่ามึงนั่งเนี่ย
นี่ยับมานี่
โอ้ยกูว่าซื่อๆปัด
โอ้ยตาสิบอดเลยฮะโอ้ยตกอะฮะแต่เอาไม้แทงกันอ่าแม่
ก็มันบอกอิ่มไปบอกมา
กินโลกิง
ก็อิ่มแล้วก็ลงมา
กินจนสี่ห้าหกเจ็ด
เบิ่ง
ซันเดย์ได้บ่กินบ่ดิ
น้ำนี่
บ่ได้
ห้ามพอเองไม่เป็นไร
เอฟ ซีเบิ่งอยู่
มันอยู่นะไฟมันก็ไปอยู่ลูก
เอฟซีเบิ่ง
ห้ามพอเองพันให้เคาะมัวพันหัว
เข้มแห้งเอ้า
โอ้มือกล้องก็กินนะกินข้าวน้ำตายน้ำ
เอาให้มันเคาะแม่มันน้อง
แซ่บบ่กิน แซ่บบ่ อร่อยว่ะลูก
อ่ะตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาหอดเฮือนแล้วเนาะกินแกงลงใหม่แล้วแล้ว
เฮากับชิล่าท่านผู้ชม
เฮากับศิลาเขาล่าทานผู้ชมเลยเด้อ ก่อนล่าก็ต้องบอกว่าหักกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวล้าน
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิป ให้เราทำคลิปต่อไป
เอ้
ขอบคุณครับ
ภาษาบายบายเอฟ ซี เบิ่ง บายบายภาษากับบ่สบายเป็นโควิดเดี๋ยวบ่จักขี้มูกคืนนี่ บายบาย
พี่ทิพย์